สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามา สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวให้ ได้รู้จักกันกับ Yamaha New AEROX นะครับ Yamaha AEROX ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับ NMAX ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่เป็น รุ่นใหม่ออกมาเป็นระบบ Y-Connect ฮะ เดี๋ยวเราไปตามไปชมกันครับว่า แต่ละคันเนี่ยมีรายละเอียดอะไรกันบ้างนะฮะ อ่าทีนี้เราก็มาเริ่มกันที่ New NMAX สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้จะเป็นตัว พิเศษนะครับ เอ บี เอส อ่าดูรอบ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 คันกันก่อนนะฮะ New Sport Design นะครับ ดีไซน์สปอร์ตเหนือระดับนะครับ มีเรือนไมล์ดิจิตอลแบบ แอล อี ดี จริงๆเนี่ยรูปทรงเนี่ยจะเหมือนกับตัวปี สองพันยี่สิบ นะ แต่ว่ามันจะมี ความพิเศษตรงนี้ตรงที่มีระบบ Y-Connect นะฮะ นี่ Y-Connect เครื่องยนต์ Blue Core เหมือนเดิมนะครับ เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซี เป็นระบบ วี วี เอ นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีพิเศษ ตัว เอ บี เอส นะครับ ไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี พร้อม Daytime Running Light ที่ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ อ่าแล้วก็ไฟเลี้ยวเหมือนเดิม ตำแหน่งเดิมก็คือรูปทรงภายนอกก็จะคล้ายๆเดิม แล้วก็นี่ครับเป็นระบบ เอ บี เอส นะฮะ อ่านี่ปั๊มเบรกอะไรเหมือนเดิมหมดนะครับ นี่ตัวจับ เอ บี เอส เหมือนเดิมครับ ทีนี้เนี่ย มีระบบ มีระบบกุญแจรีโมทอัจฉริยะ keyless นะฮะ ฟังก์ชันในการใช้งานก็คือที่เก็บของเนี่ยขนาดใหญ่ ใส่ของได้ใส่โทรศัพท์ได้มีตัวล็อกอย่างดีนะครับแน่นหนาแน่นอนตัวนี้ แล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นช่อง เอ ซี socket นะครับเป็นช่องเสียบที่ชาร์จ โทรศัพท์ อ่าแล้วก็ สามารถเก็บของได้ด้วยนะครับ มีช่องเสียบชาร์จแบตเตอรี่มือถือ เดี๋ยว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 ผมเอาโทรศัพท์ใส่ให้ดู ให้ดูว่าช่องมันไม่ธรรมดานะเก็บของได้เยอะ เป็นไงล่ะหายไปทั้งเครื่องอ่ะ ลึกลึกของลึกช่องลึกมากเก็บของได้ดีมากแน่นอนนะครับ แล้วก็ หน้าจอนะครับเป็นระบบ แอล ซี ดี นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีบอกสถานะไอตัวแอป Y-Connect ด้วยเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีหนึ่ง อันนี้ช่องใส่ ช่องเติมน้ำมันนะครับสามารถเปิดได้เปิดได้ตรงนี้แล้วก็เปิดเบาะได้ตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้ U-Box U-Box จัดไปใหญ่พอสมควรเลย นะครับอันนี้เป็นช่องใส่แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็อยู่ U-Box จะโล่งๆอันนี้เป็นตัวรีโมทนะครับ keyless แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเลขเลขที่มันเราเราจะต้องไปกรอกในในตัว ตัวแอปของ Yamaha เนี่ยฮะ แล้วก็ สามารถดาวน์โหลดได้มันจะมี คิว อาร์ code ให้เรานี่ ดาวน์โหลดแอปนะครับแล้ว เดี๋ยวเอาก็เอาเลขเครื่องไปเชื่อมต่อ นี่ให้ดูว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวใส่หมวกกันน็อก เต็มใบได้ ปิดเบาะได้ นะ ใส่หมวกกันน็อกแล้วยังมีช่องเหลือคิดดูว่ามันจะเยอะขนาดไหน นะครับโหนี่หมวกเต็มใบนะ ใส่ให้ดูกัน อันนี้จุดเด่นของ New Yamaha NMAX Connected นะครับ ก็จะมีประมาณนี้เครื่องยนต์ Blue Core หนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซีเป็นระบบวาล์วแปรผันอัจฉริยะ วี วี เอ ไฟหน้าไฟท้าย Full แอล อี ดี มีระบบ Traction Control นะครับป้องกันล้อสะบัดด้วย ข้างแล้วก็ตัวโช้คเนี่ย พิเศษตรงที่ว่ามันสามารถปรับระปรับระดับได้ปรับ โช้คอัพปรับระดับได้ถึงสองระดับนะครับ นะครับมีหนึ่งกับสองปรับได้ เราต้องการความนุ่มต้องการความแข็งนะครับหรือว่าปรับซ้อนสองอะไรเงี้ยปรับที่โช้คได้เลย ใช้มือบิดเอานะแล้วก็ ยังมีดิสเบรกนะครับเป็นดิสเบรกหลัง เหมือนเดิมเหมือนของของตัวตัวก่อนนะครับ จะมีตัวเซ็นเซอร์ เอ บี เอส อะไรตรงนี้แล้วก็ขนาดยางนะครับ ยางใหญ่เหมือนเดิมครับขนาดหนึ่งร้อยสามสิบ อ่านี้อันนี้ยางหลังนะครับหนึ่งร้อยสามสิบข้างหน้าเนี่ยจะเป็นร้อย ร้อยสิบ อ่า อันนี้สี่ล้อน้ำเงินเพราะว่าเป็นรุ่นเทาน้ำเงินนะครับซึ่งตัวนี้จะมี เอ บี เอส จะมีสองสีมีเทาน้ำเงินกับอ่า สีเทานะครับซึ่งคันสีเทาเนี่ยเป็นล้อทองแล้วก็ อันนี้ไฟ ไฟไฟเลี้ยวเนี่ยยังเป็น ยังเป็นหลอดอยู่แต่ว่าไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แล้วอันนี้เป็น ประกับซ้ายนะครับอ่าอันนี้ปุ่มพิเศษเดี๋ยวผมเล่าเล่าเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง อ่าฝั่งขวาก็จะมีอ่า start stop นะครับ ที่ เวลารถจอดเนี่ยรถมันจะ ดับดับเครื่องเองนะครับเวลาเราบิดเนี่ย รถก็จะไปต่อได้เลยเพื่อเพิ่มการ ประหยัดเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็ปุ่มสตาร์ทเราสามารถ บีบเบรกได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเวลาสตาร์ทแล้วก็ปุ่มไฟฉุกเฉินตัวนี้ อ่ามาดูปุ่มเมนูนะครับ ปุ่มเมนูนี้เราเอาไว้ใช้ปรับที่หน้าจอนะครับ เพราะว่าตรงหน้าจอเนี่ยจะไม่มีปุ่มให้กดและไอ้ปุ่ม select ปุ่ม start ไม่มีใช้ที่ปุ่มเมนูตรงนี้นะครับ ซึ่งเวลาเราเปลี่ยนเราก็กดกดกด เวลาต้องการตั้งค่าเรากดค้างนะครับ ให้ กระพริบพอกระพริบเสร็จแล้วก็กดกดกด ก็เป็นการเปลี่ยนแล้วที่หน้าจอจะมีอยู่หลายโหมดเหมือนกัน อ่าอันนี้สีภายนอกจะเป็นสีด้านๆสวยๆนะครับเป็นพรีเมียมมาก อ่าทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นอ่ามาดู Aerox สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นตัว เอ บี เอส เหมือนกัน ตัวท็อปเลย อันนี้ปุ่มเปิด ถังน้ำมันเปิดเบาะเหมือนกับ NMAX เลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ดิจิตอลมิเตอร์ครับสไตล์สปอร์ตพร้อมสวิตช์เปลี่ยนโหมดที่แฮนด์ไฟท้ายยังเป็นยังเป็นเอ่อเป็น แอล อี ดี แล้ว แล้วก็ไฟเลี้ยวจะเป็นหลอดอยู่ แล้วก็นี่โช้คหลังเป็นระบบ sub tank นะครับ sub tank เฉพาะตัวพิเศษถ้าตัวธรรมดาจะไม่มี sub tank ให้ อันนี้ตัวพิเศษ เครื่องยนต์ระบบ วี วี เอ เหมือนกันนะครับ อันนี้อันนี้ภายนอกนี่ข้างหน้าเป็น เอ บี เอส นะครับ อ่ายางใหญ่ นี่ตัวเซ็นเซอร์ เอ บี เอส นะครับ ยางเป็นของ ไอ อาร์ ซี นะครับ อ่าอันนี้มาดูเบาะ เบาะก็ใหญ่ อันนี้จะเป็นตัว ซี ซี ยู นะครับ แล้วก็จะจะมีแบตเตอรี่อยู่ในนี้ ซี ซี ยู ตัวที่เรา ไว้เชื่อมต่อกับแอป สังเกตไหมฮะ อันนี้อันนี้แบตเตอรี่นะ อยู่เหมือนกัน แล้วก็ ซี ซี ยู นี่ ตัวที่เราเชื่อมต่อกับแอปเนี่ยจะมีบาร์โค้ดไอ้ คิว อาร์ code ให้ให้เราสแกน เพื่อเชื่อมต่อกับรถนะครับ อันนี้ให้สังเกตว่า U-box ใหญ่มาก U-box ใหญ่เลย แล้วก็นี่เดี๋ยวใส่ ให้ใส่หมวกกันน็อกให้ดูเลย ปิดเบาะ นั่น ให้รู้เลยว่าใหญ่มาก ใส่หมวกแล้วยังมีช่องเหลือเยอะอยู่นะครับ อ่า อันนี้เครื่องยนต์นะครับ เป็นระบบ วี วี เอ แล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี จะคล้ายๆกับ NMAX เลยนะฮะ เพราะว่าเป็นเครื่องรุ่นใหม่ เป็นบล็อกรุ่นใหม่เลย มีวาล์วแปรผันนะครับ อันนี้ช่องเก็บของด้านหน้า ระบบกุญแจรีโมทอัจฉริยะนะครับ มันจะมีเลขรหัสอยู่นะ ตรงตรงที่ที่ตัวกุญแจ อ่า แล้วก็มีช่องเสียบ เอ ซี socket นะครับ ไว้เสียบชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็ อ่า เสียบไปตรงนี้เลย แล้วก็เก็บของได้ด้วยนะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะความลึกก็เก็บของได้ระดับหนึ่ง นะครับ แล้วก็เวลาปิดเราก็ใช้กดกดเข้าไปมันจะมีช่องให้กด มันจะดังล็อกมันจะเป็นล็อกนะครับกดแล้วมันจะล็อกเลย กดอีกทีก็เด้งออกอ่าอันนี้เป็นสัญลักษณ์ Y-Connect นะครับนี่ เพื่อ ตัวตัวคำสั่งของแอปเนี่ยมันจะมาที่หน้าจอตรงนี้เลย จะมีความพิเศษอยู่ เดี๋ยวผมให้ดูในตอนท้ายนะฮะ อันนี้เป็นปุ่ม Start Stop นะครับก็เปิดปิดตรงนี้ อ่าอันนี้เป็นขนาดยางของ Aerox นะครับต้องใหญ่แน่นอน เป็นของ ไอ อาร์ ซี นะครับ อันนี้ก็ยางหลังยางหลังก็ยางใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยสี่สิบเลย นะฮะ ของ ไอ อาร์ ซี แล้วก็ตัวด้านหน้านะครับจะถ้าถ้าดูให้ดีเนี่ยมันจะเป็น ทรงสปอร์ตมากสปอร์ตมากกว่าเดิมนะครับ อัตราการเร่งเนี่ยแรงแน่นอน เพราะว่ามีวาล์วแปรผันแล้วนะครับ อ่านี่เป็นหน้าตาของแอปนะครับ มันแบ่งเป็นโหมดหลักๆได้ประมาณ แปดโหมดนะครับอย่างแรกเนี่ยพอเราเชื่อมต่อปุ๊บมันจะขึ้นเป็นรูป รูปรถแบบนี้นะครับแล้วก็จะมี แจ้งเตือนสถานะน้ำมันเครื่องกับแบตเตอรี่นะครับก็มีอยู่สอง สองอันสองหัวข้อ ซึ่งถ้า ยังยังดีอยู่เนี่ยก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับถ้า เริ่มไม่ค่อยดีก็จะมีสีเหลืองแล้วถ้าเปลี่ยนแล้วก็ต้องสีแดงนะครับ โหมดที่สองเนี่ยจะเป็นการแจ้งเตือนเครื่องยนต์ผิดปกติจะมี แจ้งเตือนลงมาเป็นแดงๆแบบนี้นะครับ แล้วก็อันที่สามเนี่ยเป็นแจ้งตำแหน่งจอดรถถ้าเราดับเครื่องตรงไหนเนี่ยตำแหน่งจะอยู่ตรงนั้นมันเป็นแค่การบอกตำแหน่ง ที่จอดรถนะไม่ใช่ตัวป้องกัน การขโมยแล้วก็อันที่สี่เนี่ย มันจะแจ้งเตือน สมมุติเราเชื่อมต่อแอปกับรถแล้วเนี่ยเวลาเราขับรถไปเนี่ย ถ้ามีคนโทรเข้าหรือว่ามีข้อความเข้าเนี่ยมันจะแจ้งเตือนที่หน้าหน้าหน้าปัดเราเลย เป็นรูปขึ้นมาถ้ามีคนโทรมาก็จะเป็นสัญลักษณ์รูปโทรศัพท์ถ้าเป็นแจ้งเตือน ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นรูปข้อความ แล้วก็ เวลาเชื่อมต่อเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็น มันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาเป็นเขียนว่า เอ พี พี นะฮะก็คือเชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นช่อง อ่าเป็นโหมดติดต่อสอบถามเราสามารถ สอบถามได้โดยตรงเลยไปที่ Yamaha นะครับจะมีช่องให้ใส่ ข้อมูลนะครับ อันที่หกเนี่ยเป็นการตรวจสอบการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับว่าเรา ใช้ outlet เท่าไหร่นะครับว่า อัตราการสิ้นเปลืองที่เราใช้เนี่ย ในการในการขับขี่แต่ละครั้งเนี่ยว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ อันที่เจ็ดนะครับเป็น โหมด ranking หรือว่าการจัดอันดับการขับขี่เพื่อให้ เขาเรียกอะไรทำให้เราขับขี่ได้สนุกมากขึ้นนะครับก็จะมี การแข่งขันอยู่สองแบบ อันแรกเนี่ยเป็นการแข่งขันแบบระยะทางนะครับอันที่สองเป็นการแข่งขันแบบ Eco หรือว่าประหยัดน้ำมันนะครับก็สามารถเลือกการแข่งขันได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันแบบที่เป็นรถรุ่นเดียวกันหรือว่าจะเป็นรถที่คนละรุ่น แล้วก็เลือกได้เฉพาะประเทศไทยหรือว่าแข่งขันกันทั่วโลกก็ได้สำหรับคนที่ใช้ แอปตัวนี้นะครับก็สามารถแข่งกันได้หมดเลยแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยมันเป็นเป็นลูกเล่นเพิ่มเติมให้เราดูได้ซึ่งสามารถรูปแบบให้เราดูได้สองสไตล์นะครับหลักๆของแอปประมาณนี้นะครับมีแปดโหมดให้เราเลือกใช้นะครับ อย่าพลาดนะครับ ผู้นำ automatic ต้อง Yamaha นะครับ